I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุลุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลาก่อนเถอะมาเน่จ่อย้ายบาเยิร์นมิวนิกโอเคจ่ายค่าตัวเท่าลิเวอร์พูลร้องขอ จอซบพี่เสือ เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อระดับหัวแถวระบุซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมลิเวอร์พูลจะย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอมจ่ายค่าตัวนักเตะตามที่หงแดงปักป้ายขายอย่างแน่นอนแล้ว มาเน่นะครับสตาร์ดังทีมชาติเซเนกัลส่งสัญญาณออกมาว่าหวังอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เพื่อย้ายไปลิ้มลองความท้าทายใหม่ๆในลีกอื่นและตกเป็นข่าวกับทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเนื่องจากไม่คิดต่อสัญญาฉบับใหม่กับยอดทีมแห่งเมืองผู้ดีที่เหลือแค่สัญญาปีเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาก็มีการรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอขอดึงตัวดาวยิงในวัย สามสิบ ปีแล้วมาสองรอบแต่ก็เป็นเงินจำนวนที่ต่ำกว่าที่ลิเวอร์พูลต้องการจึงทำให้การเจรจามันยังไม่ลงตัวนะครับ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจยอมเคาะกระเป๋าจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทตามที่หงแดงเรียกร้องแล้วนะครับนั่นจึงหมายความว่าพ่อค้าแข้งชาวแอฟริกันจะได้ย้ายทีมสมใจนึกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทั้งนี้นะครับมาเน่เคยค้าแข้งกับเซาท์แฮมป์ตันและประสบความสำเร็จในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างครบถ้วนหมดแล้วรวมทั้งในนามทีมชาติซึ่งเขาก็ได้แชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นและพาทีมคว้าโควต้าไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปลายปีนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆให้กับอาชีพของตัวเองโดยการย้ายออกจากลีกเมืองผู้ดีตามที่ตกเป็นข่าวโดยซีซั่นที่ผ่านมามาเน่สอยตะข่ายไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ลูกในทุกรายการและได้แชมป์คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพกับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็ขอให้โชคดีลาก่อนนะครับสำหรับซาดิโอมาเน่ เจอกันก็มันดีครับเทียบผลงานฮาแลนด์และนูเยสฮาแลนด์ปะทะนูเยส เทียบผลงานของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กับดาวินนูเยสสองกองหน้าดาวรุ่งหลังทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้มาดวลกันในศึกพรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ในซีซั่นหน้านะครับคงจะลุ้นแชมป์กันสนุกสูสีกันอีกครั้งอย่างแน่นอนหลังจากแมนเชสเตอร์ทีมแชมป์เก่าได้ตัวเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์เข้ามาเสริมทัพขณะที่ลิเวอร์พูลรองแชมป์เก่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะคว้าตัวดาวิดนูเยสหัวหอกดาวโจรของทีมชาติอุรุกวัยมาล่าตาข่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเปรียบเทียบผลงานของฮาแลนด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีและดาวินนูเยสในวัย ยี่สิบสอง ปีที่ลงเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเบนฟิก้าในลีกซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ออกมาเป็นดังนี้ เรามาเปรียบเทียบผลงานของทั้งสองคนกันเลยนะครับ เริ่มที่เออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ลงสนาม ยี่สิบสี่ นัด เป็นตัวจริง ยี่สิบเอ็ด นัด นาทีที่ลงสนามรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ประตูที่ยิงได้ ยี่สิบสอง ประตู แอสซิสต์ แปด แอสซิสต์ ประตูเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดศูนย์สี่ แอสซิสต์เฉลี่ยต่อเกม ศูนย์จุดสามแปด ต่อไปเป็นผลงานของดาร์วิน นูเยส ลงสนาม ยี่สิบแปด นัด เป็นตัวจริง ยี่สิบสี่ นัด นาทีที่ลงเล่นรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ประตูที่ยิงได้ ยี่สิบหก ลูก แอสซิสต์ สี่ ลูก ประตูเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดหนึ่งแปด แอสซิสต์เฉลี่ยต่อเกม ศูนย์จุดหนึ่งแปด ต่อไปเป็นหัวข้อการยิงประตู โอกาสยิงประตูฮาแลนด์ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยิงเข้ากรอบ สามสิบเอ็ด ครั้ง เปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงต่อเกม สามจุดสี่แปด ยิงเข้ากรอบต่อเกม หนึ่งจุดสี่หก ต่อไปเป็นผลงานของดูเยส โอกาสยิงทั้งหมด แปดสิบห้า ครั้ง ยิงเข้ากรอบ สี่สิบสี่ ครั้ง เปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงต่อเกม สามจุดแปดเจ็ด ยิงเข้ากรอบต่อเกม สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อไปเป็นหัวข้อการผ่านบอล เริ่มต้นที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ผ่านบอลทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง เข้าเป้า สามร้อยสามสิบเก้า ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าเป้า เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสสำคัญเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดศูนย์ ต่อไปเป็นรายของนูเยส ผ่านบอลทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง เข้าเป้า สองร้อยแปดสิบห้า ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าเป้า หกสิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาสสำคัญเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดสี่ ต่อไปเป็นหัวข้อการเลี้ยงบอล โดยที่ฮาแลนด์การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งต่อเกม ศูนย์จุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์เลี้ยงสำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามจุดแปด ต่อไปเป็นผลงานของนูเยส เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งต่อเกม หนึ่งจุดแปด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จ ห้าสิบจุดศูนย์ ต่อไปเป็นหัวข้อเกมรับ ผลงานของฮาแลนด์เข้าสกัด สิบเจ็ด ครั้ง สกัดสำเร็จ สิบสอง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สกัดสำเร็จ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นผลงานของนูเยส เข้าสกัด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สกัดบอลสำเร็จ สิบสี่ ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สกัดบอลสำเร็จ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือสถิติที่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ของฤดูกาลที่แล้ว ทีนี้ฮาแลนด์และนูเยสเคยดวลกันในสนามแล้วหนึ่งเกมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ซึ่งทีมชาติอุรุกวัยชุด ยู ยี่สิบ ปีนะครับ เอาชนะทีมชาตินอร์เวย์ไป สามหนึ่ง โดยว่าที่หัวหอกคนใหม่ลิเวอร์พูลทำได้หนึ่งประตู ส่วนดาวยิงป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยิงไม่ได้ หลังจากโอกาสส่งบอลเข้าประตูเหมือนกันแต่โดนจับล้ำหน้าเสียก่อนนะครับ นี่คือการเปรียบเทียบกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะมาเจอของจริงในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ากระหึ่มแน่ ทั้งหลากหลายทั้งดุดัน สี่ สาม สาม และ สี่ สอง สาม หนึ่ง สองระบบหลักที่เจอร์เก้นคล็อปจะใช้ในฤดูกาลหน้า สองแผนหงซีซั่นใหม่ ตอนนี้มีความเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดาร์วินนูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยจะย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลหลังจากมีรายงานมาว่านักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้หัวหอกในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับตะบันไปถึง สามสิบสี่ ประตูในทุกรายการให้กับเบนฟิก้าซึ่งตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีข่าวกับเจ้าตัวมานานแล้วแต่สุดท้ายเป็นหงแดงปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทัพโดยมีเงินจำนวน แปดสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ประมาณ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านบาทพร้อมกับเซ็นสัญญา หก ปีนะครับเจอร์เก้นคล็อปต้องการผู้เล่นอย่างนูเยสเข้ามาร่วมทัพเพื่อหวังที่จะมาทดแทนซาดิโอมาเน่ที่กำลังจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยคาดการณ์กันว่าจุดหมายปลายทางคงอยู่ที่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกสำหรับนูเยสนะครับไม่ใช่กองหน้าที่เน้นรอจังหวะเข้าทำในกรอบเขตโทษเท่านั้นแต่เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถขยับทางออกไปเล่นทางกราบได้ดีอีกด้วยซึ่งนี่เองคือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการอย่างมาก แน่นอนว่านายใหญ่ชาวเยอรมันอยากได้นูเยสเพื่อมาเติมเต็มการเล่นในระบบที่เจ้าตัวชื่นชอบนั่นก็คือ สี่ สาม สาม โดยหน้าที่หลักๆของเขาก็คงหนีไม่พ้นการเป็นกองหน้าตัวเป้าที่จะคอยประเด็จศึกคู่แข่งในกรอบเขตโทษส่วนดิโก้โชตาจะเป็นยางอะไหล่ในยามฉุกเฉินขณะที่แนวรุกทางกราบซ้ายคงไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็จะเป็นหลุยส์ดิอาร์ตซึ่งทำผลงานได้เด็ดสถิติเหลือเกินหลังย้ายมาเล่นให้กับสโมสรเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาส่วนทางขวายังคงเป็นโมเมดซาลาห์ต่อไปแต่ก็อาจจะเป็นการสอดแทรกเจ้าหนูฮาวิเอเลียตในบางเกมก็ได้ โดยสำหรับแดนกลางฤดูกาลหน้าสาวกเดอะคัพอาจจะเห็นบทบาทของจอร์แดนแฮนเดอร์สันน้อยลงเพราะเจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้งานฟาบิโอคาวาโยเจ้าหนูมหัศจรรย์ที่คว้าตัวมาจากฟุลแลมในช่วงเสมอนี้ส่วนสองประสานที่จะคอยทำหน้าที่สนับสนุนการเล่นของคาวาโยนั่นก็คือติอาโกอาคันโตราและฟามิโยโดยที่นาบีกาตากับเคอร์ติโจนจะเป็นกองกำลังสำคัญที่สามารถเข้ามาทดแทนเมื่อทีมต้องการสร้างความแตกต่าง ทางด้านแผงแบ็กโฟแฟนบอลหงแดงคงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ที่คงจะได้โอกาสลงเล่นเคียงข้างกับเวอร์กิลฟานไดค์มากขึ้นเพราะเจอร์เก้นคล็อปต้องการปั้นนักเตะให้ก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในอนาคตส่วนเจลมาติปจะคอยสอดแทรกในยามที่จำเป็น เรามาเริ่มกันที่ระบบแรก สี่ สาม สาม ที่คาดการณ์กันว่าจะยังคงเป็นแผนการเล่นหลักของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์กองหลังเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเวอร์กิลฟานไดส์อิบราฮิมาโกนาเต้เทนส์อเล็กซานเดอร์อาโนกองกลางจะเป็นติอาโกอาคันโตราฟามิโยฟาบิโอคาวาโย แนวรุกกองหน้าลุยดิอาร์ตดาวินนูเยสและโมเมดซาลาห์ อย่างไรก็ตามด้วยแผนการเล่น สี่ สาม สาม เราเราท่านๆก็คงได้เห็นกันแล้วเลยเฉพาะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็มักจะโดนคู่แข่งดักทางด้วยโดยการเล่นเกมตั้งรับลึกและเหนียวแน่นพร้อมที่รอจังหวะสวนกลับเนื่องจากกองหลังของหงแดงมักจะดันขึ้นสูงทำให้โดนย้อนสอนจนพลาดท่าหลายครั้งหลายต่อหลายหนอีกด้วยด้วยเหตุผลนี้กุนซือเลือดดอยช์จึงเตรียมวางหมากแก้เกมกับบรรดาทีมที่ชอบเล่นตั้งรับลึกด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแทคติกนี้เจอร์เก้นคล็อปหวังจะใช้ผู้เล่นแนวเพย์เมเกอร์ในการวางบอลยาวที่แม่นยำจัดการพวกทีมที่ตั้งใจมาอุดเต็มที่ แน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปสามารถใช้งานคาวาโยในตำแหน่งจอมทัพได้เลยเพราะเจ้าหนูวัย สิบเก้า ปีถนัดการเล่นในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขสิบอยู่แล้วซึ่งเขาแสดงเห็นมาตลอดตอนที่อยู่กับทัพเจ้าสัวน้อย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลสามารถใช้งานโรเบโตเฟอร์มิโนในฐานะเพย์เมเกอร์ได้เช่นเดียวกัน เพราะบ๊อบบี้มักจะเล่นแบบนี้บ่อยๆแม้เขาจะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับหงแดงก็ตามโดยประสบการณ์และทักษะของเจ้าตัวเหมาะสมอย่างยิ่งกับการรับบทบาทจอมทัพเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหากเลือกปรับระบบเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในช่วงแรกๆกุนซือจอมยิ้มก็คงจะให้เฟอร์มิโนลงทำหน้าที่เป็นตัวหลักไปก่อนส่วนคาวาโยคงต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆและเมื่อชั่วโมงบินของเขาได้ลงเป็นจุดจริงในตำแหน่งนี้บ่อยๆรับรองว่าเฉิดฉายอย่างแน่นอนเชื่อว่าแทคติกดังกล่าวจะสามารถแก้หมากทีมที่พยายามเน้นตั้งรับลึกได้เป็นอย่างดีเพราะหงแดงจะสามารถสร้างโอกาสในการทำประตูจากทั้งกราบซ้ายและกราบขวาและตรงกลางซึ่งจะเป็นการเพิ่มความหลากหลายในการทำให้คู่แข่งเปิดตำรามหาอุดแทบไม่ทันอย่างแน่นอน โดยแผนสำรองระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แก้หมากคู่แข่งเน้นเกมรับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาลีซงเบเกอร์ กองหลังแอนดรูโรเบอร์สันเบอร์กิฟันไดส์อิบราฮิมาโกนาเต้เทนส์อเล็กซานเดอร์อโน กองกลางติอาโกอาคันดราฟามินโยแนวรุกลุยดิอาร์ตโรเบโตเฟอร์มิโนหรือฟาบิโอคาวาโย และโมเมดซาลา กองหน้าดาวินนูเยส นี่คือสองแผนนะครับที่เราคาดการณ์กันว่าจะใช้ในฤดูกาลหน้านะครับมันก็ทำให้เรามีสองระบบเป็นสองระบบหลักๆทั้งหลากหลายทั้งดุดันนะครับแฟนๆชอบระบบไหนกันมากที่สุดล่ะครับ ล็อบบี้ฟาวเลอร์เชื่อว่าดาวินนูเยสจะกลายเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คนต่อไปเมื่ออยู่ภายใต้การดูแลของเจอร์เก้นคล็อป ร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเห็นส่วนตัวว่าดาวินนูเยสว่าที่ดาวยิงคนใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีอนาคตที่สดใสในถนนสายลูกหนัง และจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าระดับโลกในเร็วๆนี้ได้อย่างแน่นอนและตัวของเขานั้นก็เชื่อมั่นว่านูเยสจะกลายเป็นยอดกองหน้าที่ทุกคนบนโลกใบนี้ต่างต้องรู้จักหากเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากเจเก้นคล็อปเหมือนกับในอดีตที่คล็อปเคยปลุกปั้นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ให้ก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหน้าของโลกมาแล้ว โรบี้ฟาวเลอร์นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านเดอะมิลเลอร์โดยเขากล่าวว่าผมรู้ในทันทีตั้งแต่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงจนถึงณตอนนี้ที่สามารถปิดดีลได้แล้วว่าดาร์วินนูเญซนั้นคือจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปของผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน โดยเขายิงได้ สามสิบสี่ ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับเบนฟิก้าเขายิงมากกว่าโมซาลาห์อีกนะครับทั้งที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และผมก็เชื่อมั่นว่าดาวเตะรายนี้จะสามารถแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก นูเญซยอดเยี่ยมมากแค่ไหนในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่บางคนก็มองว่านูเญซยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในลีกใหญ่ของยุโรปที่มีความยากมากกว่าลีกโปรตุเกสแต่จากการที่เขายิงประตูคู่แข่งได้อย่างมากมายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทุกทีมล้วนแล้วเป็นทีมหัวแถวของยุโรปแล้วนั้นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายอดเยี่ยมมากแค่ไหนและสามารถทำอะไรได้บ้างเมื่ออยู่ในสนามซึ่งนักเตะแนวที่สามารถเอาตัวรอดเข้าไปทำประตูได้ด้วยตนเองนั้นยังไม่มีที่ลิเวอร์พูลณเวลานี้ผมเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นยอดกองหน้าตัวเป้าที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนจะต้องหลงรักได้อย่างแน่นอน และการมาถึงของนูเญซมันก็จะทำให้ผมนึกถึงการทำงานในอดีตของเจอร์เก้นคล็อปที่เคยปลูกปั้นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เมื่อครั้งในอดีตจนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นยอดกองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเป็นยอดดาวยิงระดับโลกเมื่ออยู่กับไบเยิร์นมิวนิกและตอนนี้ผมก็มองเห็นถึงความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ดาร์วินนูเญซจะถูกเจอร์เก้นคล็อปปลูกปั้นจนกลายเป็นยอดกองหน้าของโลกในอนาคตอันใกล้นี้และเมื่อไรก็ตามที่เจอร์เก้นคล็อปถึงเวลาที่ต้องลาลิเวอร์พูลไปดาร์วินนูเญซจะกลายเป็นมรดกตกทอดระดับโลกที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งเอาไว้ให้กับพวกเราผมเชื่อแบบนั้นร็อบบี้ฟาวเลอร์กล่าวทิ้งท้าย เพื่อนร่วมทีมเบนฟิก้าเชื่อว่าดาร์วินนูเญซจะกลายเป็นยอดดาวยิงของพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนเพราะเขามีส่วนผสมระหว่างลุยส์ซัวเรสและเอดินสันคาวานี่ อเดลทารับนะครับสตาร์ของเบนฟิก้าที่กำลังจะกลายเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของดาร์วินนูเญซก็ได้มาพูดถึงดาวยิงที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขารายนี้ว่านูเญซเป็นยอดกองหน้าของเบนฟิก้านับตั้งแต่ที่เคยมีมาเขาดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสและเท่าที่ผมเคยร่วมงานกับเขามาโดยตลอดนั้นผมก็มองว่านูเญซเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นและมี ดี เอ็น เอ แบบผสมผสานกันระหว่างลุยส์ซัวเรสและเอดินสันคาวานี่ อดีตรุ่นพี่ในนามทีมชาติอุรุกวัย และการย้ายไปค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกของเขานั้นก็จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าความคิดของเขานั้นถูกต้องอเดลทารับนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Talk Sport โดยระบุว่าหากใครได้ชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลพบกับเบนฟิก้านั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่านูเญซนั้นยอดเยี่ยมมากแค่ไหน เขาอันตรายในทุกจังหวะจริงๆและการที่เขาสามารถฝ่าด่านเวอร์กิล ฟันไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในคู่กองหลังที่ดีที่สุดในโลกและเข้าไปทำประตูที่นั้นมันยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเขามีความสามารถที่สามารถเล่นได้กับทุกทีมบนโลกใบนี้และผมก็เชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลผมอยู่กับเขาและลงเล่นร่วมกับเขามานานผมรู้ดีว่าเขาเป็นกองหน้าที่เห็นแก่ตัวและชอบลากบอลเข้าไปทำประตูด้วยตนเองเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมที่กองหลังคู่แข่งจะหยุดเขาได้ยากและผมก็ชอบกองหน้าสไตล์แบบนี้ผมว่าเขาเหมือนกับหลุยส์ ซัวเรสและเอนิสันคาวานี่แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่นูเยสอาจจะเหนือกว่านั่นก็คือถ้าเขายิงประตูไม่ได้เขาจะไม่มีความสุขและเขาจะทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เขาเคยทำไม่ได้ และเขาจะทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เขาเคยทำไม่ได้ให้มันสำเร็จไปให้ได้คุณดูร่างกายอันใหญ่โตของเขาดูสิถ้าเขาฟิตสมบูรณ์แล้วแล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ ฤดูกาลนี้นะครับนูเยสยิงได้ถึงหกประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทีมใหญ่ที่เขาต้องผ่านเข้ามาเจออย่างบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลนั่นคือทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปด้วยกันทั้งนั้นแต่นูเยสก็สามารถยิงประตูทีมเหล่านี้ได้และทำไมเขาจึงจะไม่ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกล่ะ ตรงกันข้ามผมมองว่าเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกที่ลิเวอร์พูลเร็วๆนี้ด้วยซ้ำและคุณลองมาดูกันว่าคำพูดของผมนั้นไม่มีทางผิดเพี้ยนไปจากนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับยินดีต้อนรับดาร์วินนูเยสนะครับฤดูกาลหน้ามันแน่นอน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ